มาแล้วครับคอนกรีตคุณภาพดีจาก CPAC นะครับ สเต็ง280 ผสมน้ำยากันซึมนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนบ่อ100 ตันนะครับบ่อโชว์ปลา คอนกรีตกำลังเทพื้นนะครับโซนงานขาย บ่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนั้นเป็นโซนงานขายซ้ายและขวานะครับ พื้นที่เห็นเนี่ยเป็นพื้นชั้นที่2นะครับเราจะเทชั้นที่20 เซน เททั้ง2บ่อนะครับวันนี้บ่อซ้ายและบ่อขวา เราจะถูกแบ่งเป็น3บ่อ ใหญ่แล้วก็บ่อน่าจะถูกซอยเป็นอีก2บ่อนะครับใส่ปลาโทไซนะครับ พื้นเราจะเทกันทั้งหมด4ครั้งนะครับความหนาพื้นรวมๆอยู่ที่ประมาณ45 เซนได้ครับ ส่วนบ่อ100 ตันเนี่ยบ่อโชว์ปลาเนี่ยตอนนี้กำลังบ่มปูนผนังนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าช่างเอากระสอบป่านนะครับที่ใส่ข้าวสารเนี่ยคลุมแล้วก็ฉีดน้ำ เช้าเที่ยงเย็นนะครับบ่มปูน งานคุณภาพดีๆครับงานสร้างฟาร์มปลาคาร์ฟ Matrixkoifarm ครับพันท้ายนรสิงห์สมุทรสาครครับ ขอบคุณครับ